สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นุกก็พามาดูสวนองุ่นหมื่นจันทร์นะคะ ที่เราได้ทำการพุนไปเมื่อวันที่ 31 นะคะ ที่ผ่านมาเนี่ยคือวันนี้ 19 ก็คือ 19 วันแล้วนะคะ พุนไป 19 วันดูองุ่นค่ะ ที่ติดช่อดอกอยู่อย่างเงี้ย อันนี้พันธุ์วีเลตนะคะ เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับผู้ที่ปลูกนะคะ อาจารย์เดชาค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
อาจารย์ทำอะไรอยู่ตอนเนี้ย
อ๋อตอนนี้
หลังจากที่เราพุนมาเนี่ย
พอมันออกช่อดอกแล้วเนี่ยเราก็จะต้องมาคอยดูแลกิ่งมันคือว่ามาจัดกิ่งแล้วก็ตัดหนวดเนี่ย
อุปกรณ์ใช่ไหมคะ
พวกเนี้ยพวกหนวดอย่างเงี้ยเราจะตัดทิ้ง แล้วก็เราต้องมาจัดกิ่ง
อาจารย์ตัดทำไมละหนวดอ่ะ
เนี่ย หนวดมันจะไปแย่งอาหารหนวดกับกิ่งแขนงเนี่ยนี่เห็นไหม นี่มันจะมีกิ่งแขนงที่แทรกออกมาเนี่ย เราต้องตัดออกเพื่อเราจะได้เลี้ยงอันเนี้ยจะเป็นเหมือนกับเขาเรียกอะไรโรงครัว ให้กับช่อมัน เพราะฉะนั้นเราก็ต้องคอยริดไอสิ่งที่จะ มาแย่งอาหารของช่อองุ่น เนี่ยแบบเนี้ยอย่างเราเห็นช่ออย่างนี้ใช่ไหมกิ่งมาแบบนี้เราก็จะต้องจัดเขาเนี่ยจัดกิ่ง ให้เขาเดินไปตามที่เราต้องการ ตัดกิ่งเด็ดหนวด
อันนี้ที่เขาเรียกเคนใช่ไหมคะอาจารย์
แล้ว ใช่กิ่งเครนแล้วเราจะเด็ดใบล่างออกสองใบ เนี่ยใบล่างที่โคนกิ่งเนี่ยเราจะเด็ดออกสองใบ
เด็ดทำไมคะ
หนึ่งก็คือใบสองใบเนี่ยมันไม่มีประโยชน์แล้วอันที่สองก็คือมันอาจจะไปบังเวลาเราพ่นสารต่างๆมันจะไปบังช่อ นะอย่างเงี้ยเราก็ไม่เอา เนี่ยอย่างเงี้ยที่ออกมาใหม่เนี่ยเราไม่เอาละเพราะว่าเราได้กิ่งนี้แล้ว เราก็ต้องแล้วที่กิ่งนี้ที่เราเก็บไว้เนี่ยนะเพราะว่าเราจะได้อีกสองไง เราได้สองกิ่งงวดหน้าถึงแม้อันนี้ไม่ออก แต่เดี๋ยวงวดหน้ามันออกเนี่ยอันเนี้ยเราจะเด็ดใบล่างออก สองใบ นะเด็ดกิ่งแขนงที่มันแทรกมาเนี่ยออก อย่างเงี้ยเด็ดออก เด็ดออกหมดเลย เนี่ยอย่างเงี้ยเราอันเนี้ยเราต้องดูแลมัน ก็ทำไปทีละต้นทีละต้นทีละกิ่งเลย ก็ดูแลไปเนี่ย
คือห้ามมี
อย่างเงี้ย
หนวดเลย
คือหนวดมันเนี่ยพอมันใหญ่แล้วมันจะไปพันกิ่งแข็งมากนะหนวดองุ่นเนี่ยเอาจริงๆมันจะแข็ง เนี่ยอย่างเงี้ยเราก็จะจัดให้เขา เป็นระเบียบ ให้เขาไปตามเนี้ย
ไอ้นี่เอาออกไหมคะ
อย่างเงี้ยเอาออก แต่ยอดเราไปไว้เอาไว้ก่อน
อ๋อเพื่อให้มันลามไปต่อ
ใช่ใช่ใช่เพื่อให้มันยาวไปสักประมาณเมตรกว่า เมตรกว่าเนี่ยอย่างเงี้ยเราจะเด็ดออก แล้วก็ช่ออย่างเงี้ยใบไหนที่มันบังช่อเราก็เด็ดออกได้นะอย่างเงี้ย ก็เด็ดออกซะ
อันนี้เนี่ยเราพุนกันมากี่วันแล้วคะอาจารย์
พุนมาตั้งแต่วันที่
วันนี้ 19วันแล้ว
19 วัน ใช่เนี่ยตอนนี้วีเลตก็เริ่มออกแล้วเริ่มเนี่ยใกล้บานแล้ว เนี่ยใกล้บานแต่ว่ามันมีหลายไซส์
อ๋อ
นะมันก็จะใกล้อันนี้ใกล้บานแล้ว ใกล้บานเดี๋ยวถ้าบานแล้วมันจะหอม
ไอ้บานเนี่ยมันจะเป็นไงต่อ
เดี๋ยวบานปุ๊บมันจะมีเหมือนพอบานเหมือนเกสรมันผสมแล้วอะ
อ๋ออันนี้เขาเรียกดอกมันเหรอคะอาจารย์
แล้วมันก็จะบาน เนี่ยคือดอกมันที่จะเป็นลูกเนี่ยแหละ
อืม
แต่ว่าเราไม่เอาไว้เยอะแยะขนาดนี้นะเดี๋ยวถึงเวลามันก็จะร่วง
อ๋อ
ตามไปร่วงไปถ้าไม่ร่วงเราต้องซอยออกทิ้ง
ต้องเลาะ
ยกตัวอย่างอย่างเงี้ยเนี่ยนะ
อ่าอ่า อ่า
อันเนี้ย บางทีเราจะไม่เอาด้วย
อืม
เราจะเอาไว้สักแค่นี้พอ
อืม
เนี่ยอย่างเงี้ยสองอันเนี้ยเราอาจจะไม่เอาแต่เดี๋ยวก่อนเอาไว้ก่อนตอนนี้เอาไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวถึงเวลาเราจะตัดทิ้งเราจะเอาไว้แค่นี้เอง
อืม
แค่นี้ก็เยอะแล้วนะ คือพวงหนึ่งเนี่ย40 ลูกก็พอแล้ว
อ๋อ
มันถึงจะสมบูรณ์แต่อันนี้ลูกมันวิเลตมันเป็นพันธุ์ลูกเล็ก แล้วก็ไม่แล้วก็สุกเร็ว90 วันก็สุกแล้ว
คือนับจาก
นับจากวันที่3วันพรุนนับจากวันที่เราตัดกิ่งคือวันที่1วันนี้19 วันใช่ไหมก็90 วันอ่ะสุก
ก็เหลืออีกไม่ถึง90
พันนี้นะ
วันละ
ใช่
ก็จะได้กินกันแล้วนับวันเวลากิน
ใช่ ก็เหลืออีก71 วัน
เหลือ71 วัน
อันนี้วีเลตได้กิน วีเลตได้กิน
ค่ะ